สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในไลฟ์สดกฤษฎากู๊ดคาร์ในวันนี้นะคะ ก็ช่วงบ่ายๆนะคะ ก็เจอกับอ้อมเช่นเคยนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ในวันนี้อ้อมมานำเสนอรถสองคันนะคะ ก็คือเป็นนิสสันกับมิตซูละกันเนาะอ้อมจะมาแนะนำคันนี้ก่อนนะคะ ที่เป็น Nissan Almera นะคะ คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะจ๊ะอ่าบอกไว้ก่อนเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัวนี้ปี สิบหก ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน หน่อยๆ ไม่ถึง ห้าพันห้าร้อย ด้วยซ้ำนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเงินเดือนแค่ หนึ่งหมื่น ออกคนเดียวได้สบายๆเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องมีคนค้ำเนาะ มาดูกันนะคะ Nissan Almera คันนี้มีดียังไงนะ เพราะว่า Nissan Almera เนี่ยคือถ้าเห็นในตามท้องถนนเนี่ยหลายๆคนจะเริ่มเห็นค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่า Nissan Almera เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ ถือว่าติดตลาดอยู่แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งพวก maintenance พวกอะไหล่อะไรอย่างเงี้ยหาได้ค่อนข้างที่จะง่าย มาดูตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เดี๋ยวอ้อมจะพาดูเนาะคันนี้ อ่ะ Nissan Almera นะคะ สีดำคันนี้น้องคนนี้อยากให้คุณลูกค้าเอาไปอยู่บ้านด้วยนะจ๊ะ อ่านี่กระจังหน้านะสีโครเมียมนะจ๊ะ ตัดดำนิดนึงภายในนะนี่แบรนด์นิสสันค่อนข้างใหญ่คือเห็นได้ชัดว่าแบรนด์อีโคคาร์ตอนนี้กำลังมาแรงนะ เพราะอะไรอีโคคาร์ถึงมาแรงหนึ่ง ราคา ค่อนข้างที่จะถูก นะคะสอง มันมีในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ซึ่งช่วงนี้คุณลูกค้าก็เห็นว่าน้ำมันเริ่มพุ่งแล้วนะคะ แล้วทำไมอีโคคาร์ถึงบอกว่าประหยัดน้ำมันอีโคคาร์เครื่องสามสูบเนี่ยบอกได้คำเดียวว่ามันคุ้มนะ แรงขับอาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่ควร แต่ถ้าคุณลูกค้าใช้ในเมืองบอกไว้ก่อนว่าขับเนี่ยมันประหยัดน้ำมันมากๆ เหมาะสำหรับ คนที่จะใช้ในเมืองแต่ว่าขับไปทำงงทำงานอะไรอย่างเงี้ย อันนี้บอกได้คำเดียวว่ามันคุ้มจริงๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะดูนะคะ ไฟนะตัวนี้มาค่อนข้างที่จะออปชั่นค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ คุณลูกค้าเห็นหลายๆคนเนี่ยชอบ เอ้ย ถามว่า พี่เงินเดือนน้อยออกได้ไหมนี่ตอบโจทย์คุณลูกค้าว่าสามารถออกได้นะคะ เพราะว่าผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่ง ห้าพันสองร้อย เท่านั้นเองนะ กระซิบบอกนิดนึงว่าเดี๋ยวจะแถมเคลือบแก้วให้ เคลือบเคลือบแก้วอันนี้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าคอร์สหนึ่งมันหลายพันมาก ถ้าคุณลูกค้าที่แบบว่าเคยเคลือบมาอยู่แล้ว รู้เลยว่าเคลือบแก้วแต่ละทีเนี่ย อ่ะคอร์สหนึ่งเจ็ดแปดพันแล้วแหละอ่ะแต่วันนี้แถมพิเศษไปเลย บอกแล้วว่า คันนี้ได้ไปคุ้มนี่เห็นไหมคะนี่เซ็นเซอร์ถอยหลังสามจุดนะจ๊ะ อ่าเข้ามา นี่ภายในภายในดำนะคะ เห็นเลยว่า อีโคคาร์เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยรถมันไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้บอกไว้ก่อนเลยอยากให้คุณลูกค้าปรับความคิดใหม่รถอีโคคาร์เนี่ย มันขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆถ้าคุณลูกค้าเอาไปวิ่งในเมืองเนี่ยคนลูกค้าใช้รถใช้ถนนทุกวันเอาเป็นว่าอีโคคาร์มันตอบโจทย์ มากๆสำหรับรถคันหนึ่งที่คุณลูกค้าจะต้องใช้งานนะคะ อ่ารถอีโคคาร์เห็นไหมคะนี่มีช่องเสียบ ยู เอส บี ถือว่าให้มาคุ้มนะใครบอกว่ารถอีโคคาร์เนี่ยเป็นรถที่แบบว่า ออปชั่นไม่ยงไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันให้มานะลูกค้าดูก่อนเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม อ่าคันนี้แก๊สไหมคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะจ๊ะ อันนี้เติมน้ำมันเครื่องอย่างเดียวไม่เกี่ยวนะจ๊ะไม่เกี่ยวกับแก๊สเด้อ <laughs> โอ้โหไอ้นี่ตกใจคือเฮ้ยอะไรสรุปแล้วน้ำมันเครื่องนะจ๊ะน้ำมันเครื่องเลขไมล์สามหมื่นแปดไม่มากไม่มากเลยไม่มาก บอกได้ตามตรงว่า แอร์เปิดเบามากนะแต่ว่าเย็นมากเลยปะทะหน้าอย่างกับอยู่ขั้วโลกเหนือ คันนี้ Mitsubishi Attrage เครื่อง หนึ่งจุดสอง เช่นเดียวกันค่ะปี สิบสี่ นะ อ่ะ แต่คันนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะคันนี้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทนี่ดูนะคะกระจังหน้าโครเมียมนะนี่ มีตา Mitsubishi ตัดกลางเลยนี่สวยๆนะคะ อยากให้มาดูอีโคคาร์บ้างเป็นทางเลือกแบบว่าเปิดใจนิดนึงนะคะเปิดใจหน่อยเนาะคันนี้อ่ะมีคิ้วให้ สวยๆนะคะของศูนย์เลยเนาะแอททราดนะคะนี่ตาของสัญลักษณ์นะคะ อ่าดาเออมือเปิด สีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้ของแถมมีเหมือนกันค่ะกระซิบบอกอีกครั้งหนึ่งเคลือบแก้วดู ด้านหลังนี่สัญลักษณ์ Attrage Plate ยังครบเครื่องไฟเฟยนะคะไม่มีรอยสักนิดไฟเดิมด้วยคันนี้ นี่เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุด อ่ะแต่บอกไว้ก่อนว่าคันนี้ เป็นเบาะหนังนะจ๊ะเราเราหุ้มหนังไว้ที่จริงมันจะเป็นเบาะผ้าแหละถ้ามาจากโรงงานเนาะแต่ว่าคันนี้เบาะหนังหุ้มไปเลยนะจ๊ะ สำหรับลูกค้าที่ชอบแนวแบบว่าแต่งรถมาแล้วนิดนึงคันนี้ก็จะน่าจะตอบโจทย์คุณลูกค้านิดนึงแหละ นี่เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม สำหรับด้านหลัง อ่า อุ๊ยมีเปิดด้วยขอเล่นนิดนึงนะมันก็อันนี้อ่า ป้าบ เช่นเดียวกันนะคะคันนี้เปิดได้เนาะ นี่แล้วก็เอาซ่อนไว้นะคะเผื่อลูกค้าอ่ะไม่เอาอ่ะเก็บปึ๊บปึ๊บ ยืดลงมาปืดลงมาเรียบร้อยจบ นี่นะเห็นไหมคะลูกค้าภายด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างเนาะอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าละกันสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ